โอ้เดี๋ยวนางเงือกเราจะโดนลูกโป่งน้ำนะ
ต้องฟังไม่เอานะคะ
เฮ้ยพี่ดีมันมีคิดว่าหางหนูกำลังจะหายไปแล้วนะ หนูรู้สึกไหมลูก
รู้สึกค่ะ
เฮ้ยจริงๆด้วยอะแสดงว่านี่คือผงวิเศษผงวิเศษที่จะทำให้หางนางเงือกหายไป
หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะพี่ดี
สวัสดีจ้ะ
วันนี้พี่ดีทำอะไรอ่ะเฮ้ยพี่ดี พี่ดีไหนมามีขอดูหน่อยเฮ้ยน้องนายคุณเขา พี่ดีกลายเป็นนางเงือกอ่ะ
หนู
เฮ้ย
ไม่ได้
ทำยังไงดีอ่ะ
เอาลงน้ำ
เฮ้ยใช่ใช่ ว้าว นี่ เรามีลูกโป่งน้ำนะ นี่เป็นลูกโป่งน้ำวิเศษนะรู้ไหมเด็กๆลูกโป่งน้ำวิเศษมันจะทำให้พี่หนูดีอ่ะกลายเป็นคนเหมือนเดิมนะตอนนี้พี่หนูดีเป็นเงือกอยู่อ่ะ
ลูกโป่งน้ำอะไร
คอยดูนะคอยดูนะ โอ้โห ใช่ใช่พี่หนูดีต้องเอาหัวไปลอง เอาไปอย่างนั้นละค่ะ โอ้เดี๋ยวนางเงือกเราจะโดนลูกโป่งน้ำนะ ยังไม่หายป๊าป๊ายังไม่หายยังเป็นเงือกอยู่
ต้องฟังไม่เอานะคะไม่เอานะคะนี่อันนี้ไม่เอานะ
โอ้โห นางเงือกน้อยของเรา
นี่ไม่เอาดูสิมันก็จะหมดแล้วเนี่ย
นางเงือกน้อยของเราตอนนี้หางนางเงือกยังไม่หายเลยนะ
หนูอยากได้ปาร์ตี้โฟมเอาต้องการปาร์ตี้โฟม
ต้องทำยังไงดีอะ นางเงือกบอกว่าต้องการปาร์ตี้โฟมเพื่อที่จะได้ หางจะได้หายไปใช่ไหมอ๋อได้เดี๋ยวมามีจะจัดการให้นะ ตอนนี้หนูดีก็ต้องอยู่ในน้ำไปก่อนนะใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
อย่าดีสิอย่า
น้องนายครับทำยังไงดีอ่ะพี่ดีกลายเป็นนางเงือกแล้วอ่ะเราจะช่วยพี่ดียังไงดี
อยากเอาไปที่บ้าน
เราต้องเอาโฟมมาใส่เหรอแล้วพี่ดีก็จะกลายเป็นคนเหรอพี่ดีก็จะกลายเป็นมีขาเหรอใช่ไหม ลองดูไหมตอนนี้เราก็ได้ผงวิเศษแล้วนะนี่มันจะทำให้พี่หนูดีหายจากการเป็นนางเงือกของเราเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผงวิเศษของเรา
เย้ ผม ปาร์ตี้โฟม
ผงวิเศษของเราฉีดน้ำลงไปเลย
เย้บอดี้อันนี้
โอ้ ตอนนี้
อันนี้เป็นบอดี้บอลด้วย
ว้าว ผงวิเศษเรากำลังเต็มสระแล้วอะ พี่ดีคอยดูนะว่าพี่ดีจะหายหรือเปล่าจะหายจากการเป็นนางเงือกหรือเปล่าเพื่อนๆช่วยกันดูด้วยนะคะ เฮ้ยพี่ดีมันมีคิดว่าหางหนูกำลังจะหายไปแล้วนะ หนูรู้สึกไหมลูก
รู้สึกค่ะ
เฮ้ยจริงๆด้วยอะแสดงว่านี่คือผงวิเศษผงวิเศษที่จะทำให้หางนางเงือกหายไป เฮ้ย วิเศษจังเลยอะ
เฮ้ยมันมีคาดูหายแล้ว
เฮ้ยหางนางเงือกหายไปแล้วจริงๆด้วย ผงวิเศษนี่ช่วยได้จริงๆเลยพี่ดี โอ้ ดูสิพี่ดีไหนพี่ดีลองยืนดูสิ ว้าวพี่ดีกลับมาแล้ว โอ้ ไหนว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้ โอ้ตอนนี้พี่ดีก็หายจากการเป็นนางเงือกแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้น้องหนูดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทางเยอะต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์ให้ถึง1 ล้านเลย
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบา
วิ่งวิ่งบ๊ายบาย
ย
กระดิ่งกุ้งกิ้งบ๊ายบาย